ตำบักหุ่งใส่ผักกันจองแซ่บๆจ้า มื้อนี้เมนูจวดๆยามตอนบ่ายหญิง ผู้เฒ่าเพิ่นขอมาก็เลยสิตำบักหุ่งให้เพิ่นกิน ตำให้เบิ่งแหน่ ตำให้กินแหน่ ตำแบบในคลิปหั้น ใส่ปลาแดกที่โตเอามาหั้นเด้อ เพิ่นว่าปลาร้าที่ฉันเอามากับปลาร้าครูนงหั้นแหละจ้ะหญิง ฉันเอามาตำให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินอยู่บ้าน ติดใจฉัน บอกว่าฉันลงเมือกรุงเทพฯ อีแม่ตำ ตำจั่งใดก็บ่คือฉันตำ เพิ่นว่า มา มื้อนี้กลับมาส่งมีนาเนาะค่ะ นั่งเครื่องมา มาส่งหลาน ก็เลยสิมาตำแบบจวดจาดฟาดบึ้มให้เพิ่นกิน อันนี้สิเป็นของเด้อจ้ะ อุ้ยหนูเพิ่นเอามาขายหญิง งานฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้าน ลาวสานงามงามหญิง ลาวขายใบละ 200 <laughs> ขายจั่งใดอีพ่อก็บ่ซื้อ อีพ่อบอกว่าขอเซ็นไว้ซะก่อนได้อยู่บ่ หาปลาได้จั่งเอามาจ่าย เพิ่นว่า <laughs> อุ้ยหนูบอกว่าจ่ายสดงดเชื่อเบื่อเซ็นซั่นดอก ตอนแรกพากันนั่งอยู่นี่นึกว่าเพิ่นสิบ่กินตำบักหุ่งนำฉัน นึกว่าเพิ่นบอกเว้าหยอกฉันให้ฉันตำซื่อๆ ฉันก็เลยบ่ได้ตำหลายหญิง บ่ได้เฮ็ดเผ็ดดอกจ้า สาวทมลาวกินเผ็ดบ่ได้เนาะจ้ะ เส้นบักหุ่งอีแม่ก็ยำไว้ถ่าแล้ว น้ำปลาร้าที่ใส่มื้อนี้ก็คือเก่าจ้า น้ำปลาร้าครูนงคือเก่าจ้ะหญิง เอามาตำปันผู้เฒ่าเพิ่นกินอยู่บ้าน ผู้ใดก็ว่าแซ่บเด้อจ้า น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้ ตอนนี้เพจน้ำปลาร้าครูนงเพิ่นมีแคมเปญเด้อหญิง สำหรับพื้นที่ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนาะจ้ะ ผู้ใดไปหาซื้อน้ำปลาร้าของครูนงได้อยู่ร้านใดอยู่ตลาดใด ถ่ายรูปมาแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ฉันอยู่ในวิดีโอที่ฉันปักหมุดไว้เด้อหญิง เพิ่นให้โพสต์ละ 200 เลยนะคะ ร่วมสนงร่วมสนุกภาพถ่ายได้ตังค์กับแคมเปญของน้ำปลาร้าครูนงกันหลายๆเด้อจ้ะทุกคน เริ่มส่งรูปได้ภายในวันที่ 7 มิถุนาเด้อจ้ะ แต่ว่าคลิปน่ะฉันลงปักหมุดไว้ให้แล้ว อย่าลืมไปตามไปตำไปหาความแซ่บความนัวมาติดครัวไว้อยู่บ้านกันเด้อจ้ะทุกคน ตำบักหุ่งมื้อนี้ตำแล้วๆ ตำใส่เส้นดองแดงจ้ะ ฉันบีบหัวไก่โอกให้เขาอีแม่กินมื้อนี้หญิงเอ้ย แป้งที่ซื้อมาตั้งแต่รอบก่อนพุ้นเหลือนะคะ บ่เสียเด้หญิง เอาแช่ตู้เย็นไว้เหลือหลายๆเนาะค่ะ ก็เลยสิมาบีบเส้นสดให้เพิ่นกินนำมื้อนี้ เบิ่งโลดเขาเจ้าพากันกินตำบักหุ่งกินส้มกินแสวขนาดนี้หญิง พวกป้าไหมสาวโทมป้าพร้อมเนาะจ้ะ มื้อนี้ครบญาติพี่น้องมา เพิ่นรู้ว่าฉันมาแต่กรุงเทพฯหั้นแหละหญิง มาส่งมีนาเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าอยู่บ้านเล่นจัก 2-3 มื้อ พอดีศุกร์เสาร์อาทิตย์นำหั้นนะจ้ะ ยังบ่ได้เมือกรุงเทพฯไงหญิง ฉันก็แบบว่าจัดหนักจัดเต็ม ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายลงเพจลงช่องให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านๆหญิง อันนี้เป็นโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านฉัน กินจุ่มกินซุ่มจังซี่แหละหญิง แต่ละมื้อฉันถึงบอกไงว่าถ้าฉันอยู่บ้านน่ะหญิง โอ้ย หนึ่งวันพันเหตุการณ์โพดโพ ฉันนุทางถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ นุทางเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้เพิ่นกิน อยู่กรุงเทพฯหั้นถ้าเจ้าของบ่อยากก็เฮ็ดกินบ่ได้เด้หญิงเอ้ย ก็บ่มีคลิปลงให้พี่น้อง FC เบิ่งจังซี่แหละจ้ะ อยู่บ้านเฮานี่เฮ็ดลงไปโลดแนวกิน บ่อึดแต่ผู้กิน บ่อึดแต่ผู้มาจุ่มมาซุ่มเนาะฉัน พ่อฉันก็เป็นอันกินตำบักหุ่งเด้มื้อนี้ สะทมหมกหน่อไม้มา เอ้ยซุนก็เอามา เอามาให้ซิมเนาะจ้ะ ฉันหั้นยังบ่ทันได้กิน รอหญิงอีทมาแล้วจังสิกินพร้อมกัน ไปซื้อน้ำข้าวปุ้นเฮือนป้าปือมา แล้วก็สิมาบีบเส้นหัวไก่โอก แล้วก็กินกับตำบักหุ่งจ้ะทุกคน แซ่บๆเด้อ กินส้มยามตอนเที่ยง บ่ายๆจักหน่อยจังสิพากันแกงหน่อไม้หญิงเอ้ย หากะเว้ากับพี่น้อง FC ในคลิปมื้อวานนี้เนาะจ้ะ ว่าอยู่บ้านฝนบ่ตกแล้งแล้งปีนี้ว่าซั่น โทรเมือบ้านหาอีแม่มื้อวานนี้จังใด อีแม่ว่าฝนตกลงมามื้อคืนนี้ล้นท่งจนน้ำท่วมตะกร้า <laughs> ข้าวผายจักสิเป็นจังใดละมื้อนี้ อีพ่อไปเอาปลาบ่พอ 30 นาทีได้ปลาดุกปลาค่อมาขังไว้เต็มไหหนึ่งจ้ะ ลาวว่า ฉันละโอ้ยสิอ่อนปลา เปิดเบิ่งกล้องวงจรปิดนำอีแม่ อีแม่นั่งคั่วปลาอยู่ ก็เลยถามลาวฝนตกติแม่ ลมคือโชยเย็นสบายแท้ ตกตั๊ว ฝนตกเบิดคืน ปานนั้นมึงเว้าในคลิปว่าปีนี้บ้านเฮาสิแล้ง มันบ่ได้แล้งเด้อ ลาวว่า โพดโพ ปานลงคลิปเรียกฟ้าเรียกฝนก็ยังว่า ตัดคลิปไปนำ พากย์เสียงไปนำ เบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ ฉันก็ยังรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ มีความสุขกับวิถีชีวิตบ้านๆแบบนี้เนาะจ้ะทุกคน มาส่งหลานรอบนี้ได้อยู่บ้าน 3 มื้อ คือสิบ่ได้คลิปหลายดอกจ้า แต่ก็สิฟ้าวเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศครอบครัวกินข้าวกินน้ำพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้มาฝากพี่น้อง FC หลายๆเนาะค่ะ พี่น้อง FC จากทางต่างประเทศเพิ่นก็คึดฮอดบ้านหญิง ได้เห็นภาพบรรยากาศความเป็นอยู่ กินแซ่บ กินจุ่มกินซุม เว้านัวหัวม่วนแบบนี้ เพิ่นก็มาคอมเมนต์มีความสุขหลายๆ คึดฮอดบ้านแบบนั้น คึดฮอดบ้านแบบนี้ ฉันคนเฮ็ดคลิป คนตัดวิดีโอ ฉันก็มีความสุขที่ได้สื่อสารวิถีชีวิตที่เรียบง่าย การกินการอยู่แบบบ้านๆแบบนี้ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะจ้า บ่ร่ำบ่รวยบ่หวือบ่หวาดอกหญิง แต่ว่าอยู่แบบพอเพียงแล้วก็กินอยู่แบบนี้มีความสุขหลายๆจ้ะทุกคน อิหยังก็บ่ได้ซื้อนะคะ พี่น้องเอามาฝากมาต้อน เก็บเอานำฮั้วนำฮาวบ้านเฮานำ อยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้มีความสุขไปอีกแบบเด้อจ้ะทุกคน ดีกว่าไปดิ้นรนแข่งขันกับเวลาอยู่กรุงเทพฯ แต่ก็คือว่าหั้นแหละเนาะ ชีวิตคนเฮาเลือกบ่ได้หญิง ตราบใดที่ยังบ่รวยก็สู้กันไปนี่แหละจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮาเด้อ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ